พักแป๊บ แปลกนะ รถดีๆเนี่ย มักขายยากเสมอนะ คันนี้รีวิวกี่รอบแล้วเนี่ย
หลาย
น่าจะ 4-5 รอบแล้วนะ
อืม
นี่จะรอบสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่งั้นจะตัดแล้วนะ ดูดิ รถเนียนๆอย่างนี้เลย คอนโซล ไร้ริ้วรอย รถไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักหรือน้ำท่วมเลย เลขไมล์ 189,000 กิโล พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าตัว ท็อปสุดนะ คันนี้ดูดิเกียร์ออโต้ด้วย มี shift lock เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ ขับสนุกสุดๆ 4 เกียร์ตัวนี้ และจออัปเกรดเรียบร้อยเป็นของ Android สามารถดู YouTube ได้แบบนี้ โอ้จัดเต็มมาให้ เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ เนียนๆ ทั้งหน้าและหลังใหม่มากๆเลยนะ แต่ก็ยังไม่ไปสักที ด้านนอกก็ประมาณนี้ ฝากระโปรงหน้ามีจมูก เป็นโฉมหน้าแชมป์ ไฟหน้าเดิมๆ มาพร้อมกับตัดหมอกด้วยนะครับ ผิวพรรณสีสัน ไม่มีริ้วรอยล้อแม็กเดิม ตรงรุ่นแชมป์ กระจกมองข้างโครเมียม มีไฟเลี้ยวบันไดขึ้นลงซ้ายขวา ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดัมนี่มีกล้องมองหลัง built-in มาจากโรงงานให้ด้วยนะครับ กันชนเสริมท้ายขึ้นลงสะดวกสบายตัว G ท็อปสุดสีเต็ม ส่วนที่ห้องเครื่องก็ใสๆน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับมอกเพจเดิมคานเดิมเลเวลอยู่ครบหมดปั๊มเบรก ABS จัดเต็มเครื่องแห้งๆ ผ่อน 8,100 379,000